มุมนี้สวยมากถ่ายรูปให้หน่อยสิ
แต่งตัวแบบนี้ไม่แก้ผ้าเลยละหนู
ว่าไงนะคะป้า
ก็เปล่าเราแค่ถามดู
บางอย่างถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครว่าปะ
โอ้ย เอาเถอะจ้า คนเขามองมาคงคิดว่าหนูขาย เล่นแต่งตัววับแวมให้ดูฟรีดูง่าย อยากจะอ่อยผู้ชายซะจนดูไร้ค่า
อ๋อป้า รู้ไหมเนี่ยความคิดแบบเนี้ยแหละ
รู้อะไร
ที่ทำให้ผู้หญิงดูไร้ค่าผู้หญิงต้องเรียบร้อยผู้หญิงต้องมิดชิดนะ ถึงจะดูมีค่าอ๋ออยากจะอาเจียนคุณค่าของผู้หญิงอยู่ที่ความมั่นใจ อยากจะใส่อะไรก็ควรได้ใส่ไม่ใช่หรอ มีความสุขกับตัวเอง ไม่ได้ทำเพื่อเพศพอมองเป็นแฟชั่นนะอย่าไปคิดต่ำตม
นี่แก
กิริยาสอดถึงสกุล โปรดอย่าทำตัวแบบสะทุนต่อให้ใส่ผ้าถุงนุ่งยาวถึงตาตุ่มแต่ปากพลอยไม่หยุดก็ไม่ช่วยอะไร มุมนี้สวยมากถ่ายรูปให้หน่อยสิ
แต่งตัวแบบนี้ไม่แก้ผ้าเลยละหนู
ว่าไงนะคะ